ครับไป
ไปเรื่องคดีอาชญากรรมอื่นๆนะครับในเรื่องของทางรายการโรงพักระวังภัยก็มีการรับร้องเรียนจาก
ฮะ
หนุ่มกู้ภัยคนหนึ่งที่อยู่จังหวัดปทุมธานีนะครับ
ครับ
บอกว่ามีขนาดอยู่บริเวณแถวบ้านพักถูกคนร้าย 5 คนรุมทำร้ายจนได้รับบาดเจ็บสาหัสนะครับ
อืม
ซึ่งหนุ่มกู้ภัยรายนี้บอกว่า มีการแต่งตัวคล้ายกับเป็นเจ้าที่ตำรวจ แต่ว่าคุณอังกูลตะวันวงลงไปตรวจสอบพบว่าไม่น่าจะเป็นตำรวจ น่าจะเป็นพลเมืองเนี่ยแต่เป็นการอ้างเป็นการแต่งตัวคล้ายกับตำรวจ แล้วก็มารุมทำร้าย ความขัดแย้งน่าจะเป็นของเรื่องส่วนตัว ไปติดตามรายงานชิ้นนี้กับคุณอังกูลตะวันวงครับ
ครับ
นี่คือสภาพใบหน้าของนายนพดลโพแตงเจ้าหน้าที่มูลนิธิปอเต็กตึงที่ถูกชายฉกรรจ์กว่า 5 คนเข้าข่มขู่และทำร้ายร่างกายในช่วงเวลา 4 ทุ่มของวันที่ 16 กรกฎาคมภายในร้านอาหารริมถนนสายปทุมธานีบางแหลมซึ่งผู้เสียหายเล่าว่าในระหว่างที่อยู่ในร้านอาหารกับเพื่อนอีก 6 คนกลุ่มคนร้ายได้บุกเข้ามาถามว่าใครเป็นผู้ส่งยาเสพติด ซึ่งเมื่อตนตอบไปว่าไม่มีส่วนรู้เห็นกลับถูกทำร้ายโดยใช้อาวุธไม้คมแฝกฟาดที่บริเวณแขนใบหน้าและหลังจนได้รับบาดเจ็บ
เขาก็มาจอดรถสักพักนึงใหญ่แล้ว จอด พักใหญ่ๆแล้วเขาก็เข้าไป บอกก้มลงให้หมดเลย บอกให้นอนเรียบกับพื้นไปให้หมดเลยทุกคน
อืม
ผมก็นอนผมก็ใส่เสื้อกู้ภัยอยู่
ครับ
ผมก็นอน นอนไปก็ ผู้หญิงเขาก็เล่นหยิบโทรศัพท์ของเขาอะเล่นเฟซ
อืม
แล้วเฟซเขาก็ส่งว่ามาว่าอะไรก็ไม่รู้ ด่าเหี้ยคำหนึ่ง แล้วพวกนั้นเขาก็ถามว่า มึงด่าอะไร มึงพูดว่าอะไร
อืม
มึงพูดว่าอะไร มึงพูดมึงก็เตะเข้าหน้าผมเลย เขาหามึงมาด้วยกัน แต่ไม่รู้เรื่อง
เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นผู้เสียหายยอมรับว่าไม่รู้จักคนร้ายและไม่รู้สาเหตุว่าทำไปเพื่ออะไรโดยตนไม่เคยยุ่งเกี่ยวกับยาเสพติดอย่างที่คนร้ายกล่าวอ้างแต่จากการสังเกตหนึ่งในคนร้ายยังมีลักษณะคล้ายตำรวจมีวิทยุสื่อสารพกอาวุธปืนและห้อยบัตรประจำตัว อันนี้นี่คือเราไม่รู้จักเขาเลยใช่ไหม
ไม่รู้จักครับ ไม่รู้จักเลยทั้ง
เราก็ไม่รู้ด้วยว่าเขาต้องการอะไร
ห้าคน ใช่
คิดว่าคนที่ซ้อมเนี่ย เขาจะเป็นเจ้าหน้าที่หรือเป็นอะไรไหม
เขาไม่ให้ดูอะครับแต่แฝงบัตรเหมือน ตำรวจอะ
อย่างไรก็ตามหลังจากที่คนร้ายทุบตีนายนพดลอยู่ราว 30 นาทีก็ได้กลับขึ้นรถโตโยต้าฟอร์จูเนอร์สีดำขับหลบหนีไปขณะที่ผู้เสียหายเดินทางเข้าแจ้งความที่สภ.ลาดหลุมแก้วก่อนเจ้าหน้าที่จะนำกำลังเข้าตรวจสอบพื้นที่เกิดเหตุซึ่งเบื้องต้นเจ้าหน้าที่สันนิษฐานว่าคนร้ายไม่น่าจะเป็นตำรวจอย่างที่ผู้เสียหายเข้าใจแต่อาจเกิดจากความขัดแย้งส่วนตัว
กลุ่มคนร้ายเนี่ยน่าจะเข้ามาทางบริเวณด้านทางด้านนี้ขับรถมาจอดปุ๊บก็มาถามหาตัวเป้าหมายปุ๊บก็เอากลุ่มแก๊งเนี่ย
ครับ
ล็อกมาทางนี้แล้วก็ทำร้ายบริเวณจุดด้านหลัง ดูแล้วเนี่ยผมว่าน่าจะเป็นการแอบแฝงมากกว่า ไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ หมายถึงเจ้าหน้าที่ตำรวจใช่ไหม
ครับ
ไม่น่าใช่ คิดว่าไม่น่าใช่ อาจจะเป็นพวก ที่ทำงานเกี่ยวกับ ใกล้เคียงกับตำรวจ หรือว่าอะไรก็แล้วแต่อันนี้
ครับ
เพราะมีการเห็นว่ามีการแขวนบัตรด้วย แต่อาจจะไม่ใช่ตำรวจแน่นอน ผมกล้ายืนยันว่าไม่ใช่ตำรวจ
เพราะว่าอะไรฮะ
เพราะว่าถ้าเป็นตำรวจเนี่ย ถ้าจะมาจับเรื่องยาก็ไม่น่าจะมาทำแบบนี้ ผมว่ามันน่าจะเป็นเรื่องของ ความบาดหมางส่วนตัว
ครับ
ใช่ไหมเพราะว่าจุดประสงค์ของคนร้ายเนี่ยก็ไม่ได้มาคือทำร้ายกะทำร้ายให้ถึงตายอะไร
ครับ
อาจจะมาเพียงแค่สั่งสอนแค่นั้นเอง
ขณะนี้เจ้าหน้าที่ยังไม่สามารถระบุแรงจูงใจในการก่อเหตุได้ เพราะเชื่อว่าผู้เสียหายอาจปิดบังข้อมูลบางส่วนไว้ ซึ่งจะต้องมีการตรวจสอบกลุ่มเพื่อนผู้เสียหายที่อยู่ในระหว่างเกิดเหตุ ว่ามีความขัดแย้งกับใครหรือไม่ ขณะเดียวกันก็จะต้องตรวจสอบหาตำหนิรูปพรรณคนร้ายเพื่อดำเนินการจับกุมอีกด้วย ชาคริสิทธิ์น้อยถ่ายภาพ อังกูลตะวันวงศ์รายงาน
ครับก็มี
ผมว่าซวยมากเลยนะ
5-1
5-1 อยู่ดีๆก็โดนลงมากระทืบถึง 30 นาทีนะท่านผู้ชมครับก็ตอนแรกก่อนกระทืบก็กลุ่มคนนี้ก็บอกว่ายาเสพติดอยู่ที่ไหน
ครับ ครับ
นะฮะก็คนผู้เสียหายก็บอกว่าไม่รู้เรื่องจากนั้นไม่ฟังอะไรเลยฮะโดนลุมกระทืบไป30 นาที
ครับแต่ว่าดูจากพฤติกรรมนะอย่างที่ทางผู้เสียหายเล่านะคุณวรพันธ์ยาเสพติดอยู่ไหนแล้วก็อยู่ๆก็รุมทำร้ายเลยไม่น่าจะเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจ
นะฮะ ครับ ครับ
ถ้าเป็นเจ้าหน้าที่ตำรวจอย่างน้อยเขาก็ต้องแสดงบัตรแล้วก็เข้าไปตรวจค้นไม่น่าจะใช้ความรุนแรงขนาดนี้แต่ว่าอย่างเงี้ยน่าจะเป็นการโกรธแค้นโดยส่วนตัวหรือเปล่าแล้วก็มีการอ้างตัวให้ทางผู้บาดเจ็บ
ครับ
เกรงกลัวแล้วก็อ้างว่าเป็นตำรวจแล้วก็รุมทำร้ายร่างกาย
นะฮะ
ครับ
นี่ฮะก็ทางพันตำรวจโทอภิชาติทองแพรนะฮะสารวัตรสืบสวนสภ.ลาดหลุมแก้วก็บอกเลยฮะว่าไม่ใช่พฤติกรรมของตำรวจอย่างแน่นอนนะฮะ
ครับ
ไปอีกเรื่องดีกว่าครับท่านผู้ชมฮะไปที่คุณวัชราตาคำมั่งที่ตำรวจสน.ร่มเกล้าเนี่ยเห็นว่ามีการจับกุมนะฮะแก๊งอินโดนีเซีย
ครับ ครับ
ก่อเหตุใช้เหล็กแหลมเนี่ยแทงรูกุญแจแล้วก็เข้างัดประตูรถเอาทรัพย์สินไปหลายรายการเลยฮะเหตุเกิดเมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาเห็นว่ามีผู้เสียหายเนี่ยเข้าแจ้งความถึง
ครับ
8 รายนะฮะไปติดตามกับคุณวัชราตาคำเลยครับ
ครับ
ทั้ง 4 คนนี้คือผู้ต้องหาแก๊งชาวอินโดนีเซีย ถูกเจ้าหน้าที่ตำรวจสน.ร่มเกล้าจับกุมได้เมื่อวันที่ 10 กรกฎาคมที่ผ่านมาหลังตระเวนก่อเหตุงัดกระจกรถยนต์ฉกเงินของนางอ่อนอนงแก้วประดับรัฐเป็นเงินกว่า 150,000 บาท ภายในลานจอดรถปั๊มน้ำมันแห่งหนึ่งบริเวณถนนร่มเกล้าในช่วงเย็นวันที่ 17 พฤษภาคม ซึ่งผู้เสียหายเพิ่งเบิกเงินดังกล่าวออกมาจากธนาคารกสิกรไทย
ถ้าสืบสวนจากกล้องวงจรปิดเราก็เริ่มไล่กล้องวงจรปิดมาตั้งแต่ที่เกิดเหตุ ก็คือที่แบงก์มาเลยว่าเขาตามไปที่ไหนบ้าง เราก็พบว่าคือเราสงสัยว่าผู้เสียหายเนี่ยโดนคนร้ายติดตามมาหรือเปล่า เราก็เริ่มเช็คที่แรกเลยก็คือ เป็นภาพจากกล้องวงจรปิดของธนาคาร
พฤติกรรมของคนร้ายแก๊งนี้จะขับรถยนต์ที่เช่ามาจากเพื่อนชาวฟิลิปปินส์ที่รู้จักกันเดือนละ 25,000 บาท ไปจอดตามลานจอดรถของธนาคารต่างๆและคอยสังเกตผู้เสียหายตั้งแต่จอดรถกระทั่งเบิกเงินมาไว้ที่รถและขับรถตามประกบผู้เสียหายจากธนาคารออกไปหากผู้เสียหายจอดรถทิ้งไว้ก็จะอาศัยจังหวะลงมือก่อเหตุทันที
เจ้าของรถเดินออกไปนอกรถเขาก็อาศัยจังหวะนั้นเข้าไปแล้วก็ใช้เหล็กแหลมเนี่ยแทงเข้าไปที่รูกุญแจแล้วก็บิดเพื่อทำลายกุญแจแล้วก็เปิดประตูเอา กระเป๋าที่ ไปเบิกเงินจากธนาคารมาออกไป
ภายหลังที่ข่าวนี้ถูกนำเสนอไปมีผู้เสียหายเดินทางมาที่สน.ร่มเกล้าเพื่อขอดูตัวและแจ้งความเพิ่มเติมจนล่าสุดมีผู้เสียหายแจ้งความร้องทุกข์ว่าถูกแก๊งนี้งัดรถถึง8รายโดยนำภาพจากกล้องวงจรปิดตรงจุดเกิดเหตุมาเป็นหลักฐานประกอบการดำเนินคดี
พอเราลงจากรถเราไม่ได้ถือถุงเงินไป
อืม
เขาก็ลงจากรถมาแล้วก็งัดรถเราเลย
อืมได้ทรัพย์สินไปเยอะไหมครับพี่ตอนนั้น
ได้ไป260,000ครับ
260,000 พี่เอาเงินไว้ในรถ
แต่เป็นกระเป๋า ใช่เป็นกระเป๋าเป็นซองเงินธนาคารกรุงเทพเราก็ไปดูกล้องวงจรปิด
ในกระเป๋า อืม
ที่ธนาคารก็เห็นหน้าคนร้าย
ครับ
เห็นทะเบียนรถ
เบิกเงินจากสุขสวัสดิ์ แล้วก็วิ่งวิ่งมาที่โลตัสพระราม3พอดีกินก็คือกินข้าวสักประมาณ15 นาทีเท่านั้นเองแล้วผมก็ลงมาพอลงมาปุ๊บสัญญาณขโมยคือที่ปกติเราเปิดเนี่ย มันกลายเป็นล็อกแต่ตัวนี้มันไม่ล็อกผมมารู้ที่หลังว่าคือการถูกทำลายกุญแจไปเรียบร้อยแล้ว
ทรัพย์สินหายไปเยอะไหมครับพี่วันนั้น
370,000
คนร้ายเอากระเป๋าไปแล้วรอบแรก แล้วได้กลับมาย้อนกลับมาเอาค้นเงินในรถจนเจอซองเงินเขากลับมาใช้เวลาแป๊บเดียวไม่ถึงนาทีเขาก็ค้นจนเจอ
ผู้ต้องหาแก๊งนี้จะแบ่งหน้าที่กันอย่างชัดเจนโดยนายปีท็อปทำหน้าที่ขับรถนายเฮอร์ติก้านั่งในรถคอยช่วยเหลือเวลาก่อเหตุนายโซปันพัทราเป็นคนดูต้นทางและมีนายเฮลมีเป็นคนใช้เหล็กแหลมแทงรูกุญแจเปิดประตูรถเอากระเป๋าและทรัพย์สินของผู้เสียหาย
ทำมานานหรือยังครับ
ไม่นี่6 เดือนครับทำ
เพิ่งทำมา6 เดือน
นี่6 เดือนทำแบบ
เรา ได้เงินมาเท่าไหร่เนี่ยแต่ละคนเนี่ยไอ้เคสสุดท้ายเนี่ย
Berapa kita bagi sikit orang? Waktu yang mobil pen itu.
Mobil band itu 17.000.
Mencitครับ
ได้คนละ17,000
แล้วก็
ไม่ใช่ สี่คนแล้วแบ่งได้17,000ได้ไง
Mencit Ali, แล้วก็เพื่อนอาลีครับ
อาลี
แล้วก็
เพื่อนอาลีด้วย
มีอะไรนี่เช่ารถด้วย
จากการตรวจสอบของเจ้าหน้าที่ทราบว่ากลุ่มผู้ต้องหาถือพาสปอร์ตเข้าออกอย่างถูกต้องตามกฎหมายเนื่องจากต้องเดินทางไปตีตราชายแดนฝั่งกัมพูชาจังหวัดหนองคายเป็นประจำทุก3 เดือนและยอมรับว่าก่อเหตุเพียง10 ครั้งเท่านั้นแต่เจ้าหน้าที่ยังไม่ปักใจเชื่อคำให้การเพราะของกลางที่ยึดได้มีจำนวนมากฝากถึงผู้เสียหายที่เคยถูกคนร้ายงัดกระจกรถให้ไปดูของกลางได้ที่สน.ร่มเกล้าเพื่อเป็นประโยชน์ต่อการดำเนินคดี จากกฤษ พรหมจรีถ่ายภาพวัชราตาคำรายงาน
ท่านผู้ชมที่ชมรายงานชิ้นนี้ต้องระมัดระวังนะคุณวรพันธ์โดยเฉพาะคนที่ไปเบิกเงินจำนวนมากๆจากธนาคารเอาเงินเข้าไปในรถเก็บไว้ในรถหลังจากนั้นก็ขับรถไปแล้วก็ไปจอดกินข้าวไปจอดตามห้างสรรพสินค้าแก๊งอินโดนีเซียแก๊งนี้แหละคุณวรพันธ์
นะฮะ กับ กับ
ก็จะสะกดรอยตามเหยื่อตั้งแต่อยู่ในธนาคารพอรู้ว่าเหยื่อรายไหนที่มีการเบิกเงินจำนวนมากก็ขับรถตามประกบไปเรื่อยๆจนกว่าเหยื่อจอดรถแล้วก็ลงจากรถไปหลังจากนั้นก็ได้จังหวะก็ไปแทงประตูรถอย่างที่ในภาพเมื่อกี้ที่คุณวรพันธ์ไปทำมาแล้วก็ขโมยทรัพย์สิน
ครับ น่ากลัวนะ น่ากลัวมากท่านผู้ชมฮะใช้เหล็กแหลมเนี่ยแทงทีเดียวสามารถเปิดประตูรถด้วยแล้วคนเนี่ยถ้าเกิดเป็นชาวบ้านทั่วไปไม่สังเกตก็ขับไปจนถึงที่หมายที่เราจะไปแล้วก็พอมาดูอีกทีเงินภายในรถเนี่ยก็หายไป
ครับ ครับ ครับ
นะฮะชำนาญมากท่านผู้ชมฮะผมว่าน่าจะมีคนตกเป็นเหยื่อเนี่ยเกิน8รายอย่างแน่นอน
ครับ
นะฮะ
แล้วแต่ละรายเสียทรัพย์สินไปจำนวนมากครับเพราะไปเบิกเงินจำนวนมากตามธนาคารในแต่ละครั้งก็ถูกคนร้ายขโมยไป
ครับ ครับถือเป็นวิธีการใหม่ครับที่ของคนร้ายนะท่านผู้ชมต้องสังเกตด้วยนะฮะว่าตรงจุดตรงนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีใครตรงกุญแจเราเนี่ย
ครับ
ว่ามีการใช้แทงหรือว่าอะไรหรือเปล่าเพราะมันอาจจะทำให้แก๊งพวกนี้เนี่ยเข้าไปขโมยทรัพย์สินรถท่านได้
คือบางครั้งเบิกเงินมาจำนวนเยอะคุณวรพันธ์ถ้าหากไม่เก็บในรถถือออกมาข้างนอกก็กลัวว่าถูกกระชากกระเป๋ากลัวว่าถูกฉกทรัพย์เก็บไปในรถก็ไม่ปลอดภัยอีกที่สำคัญคือพอใส่ในรถเสร็จก็
ครับ
ขับไปไว้ที่บ้านเลยดีกว่าไม่ต้องแวะไหนปลอดภัยที่สุดนะ
น่ากลัวนะฮะเดี๋ยวช่วงนี้พักสักครู่ครับช่วงหน้ายังมีอีกหลายเรื่องต้องเตือนภัยกันครับครู่เดียวครับ
ครับ